โีเพนียังโมยังโมือยังโีใจ่เท่าเท่าก็มือยีเทานะฮะพอไดกิได้กินเออยากละเงินเจ็บบมีล่ะบมีนายก็คือกันเนะพอได้หาเงินพอได้ใส่น้ำมัน ก็ได้ซื้อกินแล้วก็ย่าเนาะอันนี้ตัวกันเงินเจนอันนี้นะงานยำนีบุญมี่อย่างสั่งมาซื้อโดนๆซื้อลำต้นลำหยัางสั่งมาซื้อกินซะพูดคุ้มรุงมไปซะเออเนี่ยไปเรียกน้องเอาแต่ก็ไปเร็ดแอลเมื่อยเรียกมือเมื่อยเมื่อคืนน้องจะเอาไม้ายมาทั่วมือแกรเมื่อคืนกันใช่ไหมไอ้ยมูหันมา ดินบ็อกบ๊อกนั่นนะาวเซนต้นอันานเป็ก้อนี่ยกมาทำขนข้นก้นขาวซาวอืบ๊อกอุดนี่นันน่ะเครื่องนี่เราไปดูล่างตมัได้มีเรียกุดมันกิดเป็น้อนาเท่อย่างไรยากก็เอาซาวเอาดินบ๊อกหนาทำทากนวมาตรฐานในสองได้มาตรฐาน ได้ห้าเป่าสองคนเลยจะเป็นผู้ฮิวโกลนได้แน่น่ะผนยิ้มพอกแล้วไปจีตายไปเจ็บเดีวแล้วว่าโอ้ยังหลายยังบทบทันเพิงจังจะจะบุกได้แต่คอยเฮ็ดคอยนั้นก็คอยเฮ็ดก็อาทิตย์ละเทื่าะว่าเป็นอย่างไรก็แบบเอากระเบื้องทอดเอาเต็มถ้วยให้มันเต็มแม่ ตักเต็มถ้วยลู้ทำมาสองถ้วยนะตักเต็มถ้วยบริตักฉันฟันเด้แล้วหอกินเลยเมื่อยมือคืนตัวนี้น้อยนะลูกก็ตักตึ้มอันนั้นได้ยินแล้วว่าเออนานนี่อุ้ยเจ้าอะไรกันนันได้บอกเราวนมา

ไอเบียมเลยไอเบียมลูกเต่งมันมันมันอุ่นเนยอันนี้คนเดี่ยวนะมันคือุ่นอยู่นะดูขนาดมันพอเระมัดเออพอเราก็ไม่ตุ้งมีตู้มาใครจะมีต้ใครก็ใช้เนื้อเนี่แหละอยู่น้ำกันมองแทบก็มีแม่นอนเฝ้าใครแม่เอใช่แหละอดมาสมัครกับเขาเพื่อนกันมา มีตัวบอกเขาแล้วก็ห้องพวกอะไรแบบราณไมนเนี้ยตอนยุ่ห้องอยู่ห้องนอนแล้วเนาะพันเฮาทโดดิโก้อุ้มออกมาขับนำฝนอะไรออกไปเอามาปับแล้วก็มาถาพื้นอัลาลุลกลาอวมาคนคนละสับไปีมี้ต่พอเขาอัน นี่นั่นเด็กอะโจโจโสามบาทแล้วก็เบิดเลยักระเป๋าที่กรเาสายซาดส่เกลือซกระแทกแล้นี่หนึ่งกระดิไปิมา đừng or หัวมาเป็นกระไรอืมนี่มันขาวลูก มันฮีตแต่อนี้ห่งข้างหรืองอไม่อม่ไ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 ม่ม่ไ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 ่ไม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 ่คม่ไม่ คือดเป็นเกิดใกล้จะกมาแต่เช้าสองสามโมงกว่าเมื่อแันเวรหนึ่นควงหูควงตาที่ค,คนอนเสิรนตหนึงแคบหนูแคบตาเดี๋ยวมันจ้าสิมานอนน่ก็มาผู้เดียวอคทักแต่ก็มาเมื่อคืนเนี้ยนนะน้ำเกลาอก็ได้อันฮิลลาเห็ดแม่นักธรรมะแม่โอกตะกอนเดี๋ยวเราไปมาตามาคงดูเตา บอกไปอ่ประเดี๋ยนี้มันจัคแล้วบอกเโทรหามือบานสามสายกบฮับแล้วก็บบเบิ้งเบิ้งเทปโทรหากับตอกเงากระบอกไม่นี้เลยเป็นอย่างบุเราโทรมาอเออ่คยโทรไปกเราบฮับไแจ็คเป็นยย่าแล้ว นั่นลยแหละแลุ่ลเราเดินชมเมะธรรมะเด็ดวันอน่ำาปโล่ะนอนซาก็ได้โอ้นอนแล้วเดีกว่ตเองที่อนรขมน,น